Maximum pulse!
คลิปนี้เราก็มาอยู่ในกัปตันห้อง Celestial นะครับ แล้วก็เป็นด่าน Spider Island ที่เราจะต้องดัน payload นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นเกมที่ Magik ฝั่งผมเนี่ยเล่นได้เดือดมากนะครับ จะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องรอติดตามชมนะครับ เริ่มมานะครับผมก็เห็นนามอเขา set up อยู่ข้างบนนะ ผมก็ไม่อยากให้เขาเนี่ยมี space ในการทำ damage ฟรีๆนะครับ แล้วก็รวมถึงที่เราจะต้องไปไล่ลายพวกปลาหมึกเขาด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากสำหรับตัว dive อย่างผมแล้วก็ Magik นะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยลูน่าเขาหลุดมาคนเดียวเลยนะครับ แล้วโลกิเนี่ยก็เหมือนว่าจะไม่ได้หันมาช่วยลูน่า ก็เลยทำให้ผมเก็บ ลูน่าไปได้แล้วก็ตามมาด้วยด็อกเตอร์สเตรนครับ ตอนนี้ทีมเราเลยแบบดันรถมาได้ง่ายมากเลย แล้วก็เป็นมูนไนท์ครับที่ยังมาเล่นอยู่ข้างบนนี้ พอมูนไนท์ตายนะครับก็เหลือแค่โคคเนเกอร์คนเดียวที่เป็น support ทีมเขานะครับ ตรงนี้ก็วิ่งกลับมาเก็บเลือดก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะโดน damage จากฝั่งนู้นเขามา burst ตายหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เห็นคนอื่นด้วยว่าอยู่ตรงไหนกัน ก็เลยเลือกที่จะไป safe แล้ววิ่งไปเก็บเลือดก่อน แต่พอลูน่าเขาหลุดมาอย่างเงี้ยผมก็จะมาไล่เขาต่อนะครับ แล้วก็ยิ่งเป็นช่วงตอนต้นเกมเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าเขาจะมี ulti คือยังไงเขาก็ยังไม่มี ulti แน่นอน นอกจากว่าเขาจะยิงแบบ โดนพวกเม็ดอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ heal เยอะนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้มีโอกาสในการ heal เพราะว่าเขาโดนผมไล่นะครับเมื่อกี้ ก็เลยทำให้เราเนี่ยยึด point แรกไปได้แบบ ไม่ได้ยากอะไรมากครับ ดีครับที่ตานี้เนี่ยผมมี Magik เป็นตัว dive เข้ามาเล่นด้วยนะครับทำให้ผมเนี่ยเข้าไปเล่น dive แนวหลังเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นเลย เอาจริงๆเนี่ยพอเจอ The Thing เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวที่แบบ แอบเคาน์เตอร์กัปตันอยู่นะครับ เนื่องจากว่าที่มันมี skill ไอ เหมือนเป็นเนี่ยอัน skill เนี่ยครับคือจริงๆก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะก็เลยไม่รู้ว่ามันเรียกว่า skill อะไรนะครับแต่ว่าพอเราโดนเนี่ยมันจะทำให้เราวิ่งไม่ได้หรือว่าใช้ skill หนีไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่พอมันเป็นอย่างนั้นอะ มันก็เลยทำให้กัปตันเล่นยากนะครับถ้าโดน skill นั้นเข้าไป เป็นไปได้เนี่ยผมก็จะพยายามไม่ไปวัดกับ The Thing นะครับนอกจากว่าเพื่อนเราเนี่ยกำลังจะช่วยลุมเขาอยู่ด้วย นั้นเราก็จะสู้ได้ง่ายขึ้นครับ ว่าถ้าเขายังอยู่แนวหน้าแล้วแบบแนวหลังเขาฮิวฟรีอย่างเงี้ยก็ก็สู้แบบนั้นไม่ได้ครับ ก็ต้องวิ่งเข้าไปเก็บแนวหลังก่อน เนี่ยแล้วพอมี Magik มาเล่นด้วยครับมันก็เลยแบบ dive support ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ก็ยังไม่หยุดไล่นะครับ พอถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ย ก็สังเกตนะครับว่า payload ฝั่งผมเนี่ยใกล้จะถึง point ที่สองแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้ทีมดันไปแล้วก็ ก็มีหน้าที่แบบ มาสร้าง space แนวหลังให้เขาหันมาสนใจ ก็จะได้ไม่ต้องไปแบบเล่น contest ตรง payload นะครับเพราะตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ
I am ready to put on a show.
ก็พยายามจะฆ่าเขา connector นะครับเอาพอ low ก็มาเติมเลือดที่ ulti ลูน่าก่อน แล้วตอนนี้ผมก็มี ulti เล่นแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าลูน่าเรา ulti หมดไปแล้วเนี่ย ผมก็ยังเปิดให้ทีมเล่นได้นะครับ มันก็จะเพิ่มทั้งเลือดแล้วก็ speed ไอ้ movement speed ให้เพื่อนนะครับ
Double K O! I should be singing lullabies. Anything could hurt me. The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
เราก็ได้ point ที่สองไปที่เรียบร้อยเลยครับ ก็ยังไม่หยุดที่จะ dive เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าให้ทีมเนี่ยมีพื้นที่ในการดันรถนะ คือถ้าผมไม่เข้ามาเล่นข้างหลังเนี่ยครับ เขาก็จะไม่มา ยังไง เขาก็จะไม่มาแบบช่วยกัน support ให้ตรงนี้ แต่พอเขาไม่มากันเนี่ย เขาก็จะไปเล่นแบบ สู้ contest ตรง payload ได้ มันก็จะทำให้แบบเราดันต่อได้ยากนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะมาเล่นบนนี้เลย ถึงแม้ว่าแบบการเล่นหน้าบ้านเขาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เสี่ยงไปนิดนึง เนื่องจากที่มันอาจจะลึก จากที่ทีมเราอยู่นะครับ แล้วก็มันอยู่ตรงจุด spawn point ของเขาเลยเนี่ย เพราะงั้นก็พยายามแบบ play safe ครับ ผมก็จะวิ่งต่อยไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็ จะวิ่งไปเก็บเลือดเองครับ จะไม่ค่อยขอ heal จาก support เท่าไหร่ เพราะว่าผมเข้ามาลึกเอง แล้วก็มันจะทำให้ support ทีมเราเนี่ย heal ยาก ก็ให้ support เราไป heal คนอื่นที่คอยสู้อยู่ตรง payload ดีกว่านะครับ หรือถ้ามีลูน่าเนี่ยก็ให้ลูน่าแบบให้ orb มาก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เขา heal เพื่อนเอา ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็จะได้ heal ด้วยนะครับ แต่จริงๆถ้าไปให้คนอื่นเนี่ยผมก็ไม่ติดนะครับ ตรงนี้เห็นว่าเราจะได้เข้ามานะครับ แล้วก็กระรอกเขาเปิด ulti มาด้วย ผมก็เลยเปิด ulti สวนไปเลยครับ เอาง่ายๆก็คือ play safe นั่นเอง ไม่อยากให้ทีมเราโดน ulti กระรอก first ตายไปก่อน
Double K O! That's three! So close! This is your big chance!
พอทีมผมมาเล่นหน้าบ้านกันใช่ไหม มันก็ ทำให้เขาออกมา contest ได้ยากนะครับ แต่เสียดายที่เมื่อกี้เก็บแมนทิสไม่ได้ครับ โชคร้ายที่แบบเขามีไอ้โคมไฟของโลกีเนี่ยช่วยเอาไว้นะ โหตรงนี้เสียดายมากเลยครับ หันไปหา Dagger ไม่เจอไม่งั้นเนี่ยน่าจะฆ่าได้แต่ว่าไม่เป็นไรครับ แล้วก็ชนะราวแรกไปครับด้วยสกอร์สามต่อศูนย์มาดูในราวที่สองนะครับคือที่ผมเลือกที่จะมา set up บนนี้เพราะว่าจะมาทำลายสะพานตรงนี้นะครับ ว่าถ้าสมมติว่าฝั่งนั้นเขามี Black Panther หรือว่าตัวที่ ขึ้นมาทำแบบ ขึ้นมายืนบนนี้เราตั้งป้อมแบบ Punisher หรือว่าทำ damage ได้ฟรีๆอ่ะมันก็จะเป็นอะไรที่น่ารำคาญนะครับ งั้นผมก็แบบเหมือนทำลายจุด High Ground นะครับไม่ให้เขาได้พื้นที่ High Ground เล่นนะครับ แล้วก็ทีมนั้นเขาก็เปลี่ยนเป็น เอาฮักกับ Iron Man มานะครับ ผมเห็น Iron Man แล้วผมก็ ping ให้เพื่อนก่อนนะครับ แล้วเราก็มีนามอร์เนี่ยคอยกันอยู่ข้างบนด้วย เพราะงั้นก็ ping ให้เขารู้ไปครับว่า Iron Man อยู่ไหนเขาจะได้ช่วยจัดการให้นะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ Iron Man แบบ ขึ้นมายิง flank เอา damage จากข้างบนได้ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าก็จะคอยมีแบบปลาหมึกช่วยยิงเขาด้วยแล้วก็มีนามอร์คอยช่วยกันด้วย แล้วพอนามอร์ได้ high ground เนี่ยก็ยิ่งดีไปใหญ่เลยเพราะว่ามันได้แบบมุมยิงนะครับ ถ้าเล่นตรง payload ได้เนี่ยผมก็จะมาเล่นนะแบบเห็นปะผมก็จะใช้แบบทั้ง payload แล้วก็โล่ของตัวเองเนี่ยคอยเป็น cover ให้ตัวเองนะครับ ทำให้เขาเนี่ยก็จะไม่สามารถดันรถมาได้ง่ายๆนะ แต่ถ้าถ้าเกิดสมมติว่าทีมผมโดนล้วงเนี่ยผมก็จะวิ่งกลับมาช่วยก่อนนะครับ
I am ready to put on a show!
ตรงนี้เห็นว่าเราเสียกันไปสองคนนะครับเพราะว่า ulti Iron Man ผมก็เลยเปิด ulti ไปก่อน แล้วก็ทีมเราเก็บได้สองคนด้วยเมื่อกี้ก็เลยเสมอกัน แล้วก็ Strange เขารู้นะครับว่าผมจะวิ่งเข้ามาเก็บ ยาเลือดเขาก็เลยแบบลงมา burst เมื่อกี้แต่ว่าเหมือนว่าไม่ค่อยมี damage จากไอ้ Dark Magic นะครับ ตรงนี้เสียดายครับที่เก็บ Punisher ไม่ได้ แต่ว่ายังรอดไม่ได้ครับเพราะว่าทีมเนี่ยฮิวดีมาก ผมก็จะคอยป่วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้เขาแบบต้องลังเลว่าเออเขาจะหันไปยิงข้างหน้าหรือว่าจะหันไปยิงผมก่อนดี แต่ตรงนี้มันกระโดดไม่ถึงนะครับ ไม่งั้นน่าจะได้ของแนกเกอร์แล้วนะเมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่าตานี้ผมเป็น solo tank หรือเปล่านะครับ ผมลืมดู แต่ดูเหมือนน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ จริงๆผมก็เคยบอกไปแหละว่า ตอน solo tank เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นยาก เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่แบบเป็น main tank อะ มันไม่ใช่แบบโล tank เอ่อยืนให้ support นะครับ มันเป็นแบบ tank dive ก็เลยไม่แน่ใจว่า support เนี่ยมันจะยืนกันได้หรือเปล่า แต่พอดีว่าทีมผมเป็นสาม support ไง ก็เลยแบบอาจจะช่วยกันเองได้ แต่ว่าถ้ามีจังหวะไหนที่กลับมาช่วยทีมได้เนี่ยผมก็จะไปช่วยนะ ตรงนี้ผมเห็นละไอรอนแมนเขายืนฟรีนะครับ อยู่ข้างบน ก็เลยจะมาไล่ แล้วก็เขา ulti พอดีครับ แล้วก็การ ulti ไปได้ เป็นอะไรที่ฟินมากเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราแบบ การ ulti เขาเรียกว่าอะไรอะ reflect ulti ไอรอนแมนแล้วก็ไปโดนเขาเองนะครับ มันก็เคยมีเกมแบบนั้นนะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้เอามาลงนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยน่าจะอยู่ใน Diamond Lobby นะครับ ตอนนี้ทำแบบนั้นได้
A nice deep freeze.
ก็ชนะไปครับด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ ก็เป็นตาที่ผมเล่น solo tank นะครับ แล้วก็มี Magik กับ DPS เนี่ยที่เล่นดีมากเลย แล้วก็มี support ที่แบบคอย heal ให้ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็น support ที่เอาตัวรอดเองได้เก่งมากอ๋อลืมบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางช่องมีการเปิดสมัคร Membership แล้วนะครับ ถ้าใครที่อยากเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของเราเนี่ยก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ แล้วก็ไว้มาพูดคุยแชร์เรื่องราวต่างๆกันได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ